รับก็ได้รับก็ได้
อืม
ของเนี่ยแต่ส่งให้มันตรงเวลาหน่อยนะบ่นไง
อืม
บ่นพนักงานส่งของ
ค่ะ
พวกต่อยเอาซะคุณผู้ชมครับหกนาฬิกาสิบแปดนาทีฮะเดี๋ยวมาดูนะช่วงหน้านะเนี่ย
เอา
โอ้โหถึงขนาดต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ย ขวานด้วยเหรอ?
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครปฐมฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีสุดยิ่งใหญ่ ภายใต้คอนเซปต์เทศกาลงานเฉลิมฉลองปฐมบทของความสุข พบกับความบันเทิงสุดยิ่งใหญ่ สัมผัสประสบการณ์แห่งความสนุกและความคุ้มค่า มอบโปรแรงสำหรับสายช็อป พร้อมลุ้นรางวัลพิเศษ จัดเต็มไฮไลท์กิจกรรมรับซัมเมอร์และสงกรานต์มหาบันเทิง ร่วมเช็คอินฟินสนุกกับสนุปปี้ ชาลีบราวน์และลักกี้ อลังการกับเทศกาลบอลลูน และคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังตลอดทั้งเดือน วันที่ สามสิบ มีนาคมถึง สามสิบ เมษายนนี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครปฐม